E A Sports. It's in the game.
สวัสดีครับ วิทยูทูบครับผมเนี่ย FIFA Online สี่ครับผมมาพอกันแล้วนะครับผมวันนี้มาแบบ สไตล์ภาคอีสานของเราของจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ศรีสะเกษนะครับผม นี่มาในออนไลน์มาในทีมของเชลซีนะครับผม เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผม เชลซีมาในทีมสีเหลืองนะครับผม แต่แต่ผู้ใดสินักเตะผู้ใดสิเลือกเอาแบบใดนะครับผม แต่ถ้าผู้ใดมีปัญญาซื้อนักเตะนะครับ อ่ามาเริ่มเกมเรียกชื่อนักเตะกันเลยครับรุดกุลิกครับจ่ายบอลให้ เอ็มบัปเป้ครับ ให้วิเอลาวิเอลาขึ้นให้เปเป้ไหมเล่นแบบระมัดระวังตัวครับผมว่าแต่ละทีมนี่รู้สึกว่าจะเก่งเมสซี่ครับ ให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ว่าอย่างไรเอ็มบัปเป้ขึ้นให้รูนี่ครับแน่ว่าเห็นรูนี่อยู่ข้างหน้าจ่ายไปครับ อ้าว ลูนี่ครับหลอกอยู่ลูนี่ยังไม่จ่ายครับลูนี่จ่ายตรงมาทันทีให้เตเวสเตเวสล็อกก็ใส่ล็อกกับขวาเตเวสยิงทันทีครับเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับผม นี่คือการเล่น FIFA Online สี่ครับผม เตเวสครับผม ยิงให้เชลซีเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม สุดยอด FIFA Online สี่ครับผม
Goal for Chelsea in the eleventh minute, number eight,
หนึ่งศูนย์ครับ
Carlos Alberto Tevez.
เมสซี่ว่าจังไหนครับ เมสซี่ยังไม่ผ่านเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เมสซี่ครับเมสซี่ยังว่าไปยังว่าผีผามครับ จ่ายบอลให้วิเอล่าวิเอล่าออกให้เอ็มบัปเป้ง่ายครับ เอ็มบัปเป้ขึ้นให้โซเคมเบลโซเคมเบลยังไม่ออกปีกก็ขึ้นให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ปล่อยบอลให้เตเวสครับเตเวสมองมูอยู่จ่ายให้ลูนี่และลูนี่ยังบ่ไปครับ ลูนี่หลอกครับลูนี่ขึ้นให้เตเวสเตเวสขาเข้าขวาครับกระชากไปแล้วครับ เตเวสดึงกลับขึ้นถามมูนิดนึงไว้จังนะครับ ใจลูนี่ครับลูนี่ยิงทันทีครับเรียบร้อยครับผมสองศูนย์ครับ โอ้ลูนี่นะครับ สุดยอดครับ เข้าไปแล้วครับ เชลซีนำดอร์ทมุนด์ไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับเบิ่งการเล่นของเพิ่นครับสุดยอด
Goal scorer for Chelsea
ต่อไปครับผมเตเวส
in the twentieth minute,
ก็ยังแลนอยู่คือเก่าครับผมแลนลิงคิงลิงคิงอยู่
number seventeen, Wayne Rooney.
กรรมการประกาศว่าลูนี่ครับ เป็นคนยิงครับ ซีดานมันนี่ดึงลงมาเลนหลังครับเออเลนกลางครับ โยนมาทันทีปีเตอร์เช็คเซฟออกมา เมสซี่ว่าจังไดหลอกอยู่เมสซี่หลอกครับผม ขึ้นให้วีเอล่าแบบบ่ฝ่าวครับผมเล่นใจเย็นๆเตเวส ให้ซีดานซีดานจ่อกลางให้ลูนี่ลูนี่ยังบ่ไปครับทามูอยู่ ว่าจังได ปล่อยซีดานซีดานปล่อยเตเวสเตเวสดึงบอลกลับขึ้นเห็นมุยปีกจ่ายออกมาให้เมสซี่เมสซี่ขึ้นให้เตเวสครับ เตเวสหักเกาขวาโดนกระแทกหนึ่งฟาวบ่บ่ฟาวครับผมแพ้แห้งหน่อยนึง ซีดานว่าจังไรครับจอมเก่า กุดกุลิกตามเปเป้เล่นกองหลัง ว่าจังไหนครับ มิซาโลและน้ำ มิซาโลโดดจะยาวว่าปีโดดเข้าครับอ้าวฟาวครับผมลูกนี้โอ้โหครับผม เป็นลูกอีหยังครับเป็นลูกฟาวครับผม เกือบไปครับ ทีมดอร์ทมุนด์เล่นแห้งครับผม เอ็มบัปเป้ว่าจังไดเอ็มบัปเป้หลอกอยู่เอ็มบัปเป้จ่ายให้เตเวสครับเตเวสออกมาทั้งปีก ให้เมสซี่จอมขี่ซ้ายครับ สายอันตรายครับเมสซี่ ยังหลอกครับเมสซี่มองหาโมอยู่หลอกอยู่ครับ เมสซี่หักเขาในคือเก้าจอให้โซคัมเบลครับโซคัมเบลให้ซีดานซีดานวางไหนครับซีดานปล่อยให้เตเวสเตเวสปล่อยตรงให้ลูนี่ลูนี่ออกให้เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้หักกับขวาแลนไปแล้วม้วนดากม้วนลิงคิงครับ เอ็มบัปเป้หลอกใจวะเอ็มบัปเป้ให้ลุดกุลิกยิงตรงนี้เมื่อเข่าครับโอ้โหเกือบไปครับซีดานจอมเก๋าหักเข่าขวาหักเข่าขวา หักเข่าซ้ายจ้าให้เตเวสเตเวสที่ให้หรือจะยิงจะยิงหรือจะให้ เตเวสหมุนหน้าหมุนหลังครับ เตเวสให้ลุด บอได้ให้ลุดกุลิกครับแต่ว่าเมสซี่ตอนเราเมสซี่ลากไปกองดึงกลับขึ้นฟาวครับฟาวบ่บ่ฟาวครับโอ้ยกรรมการบ่เป้าครับ ถือว่า เมสซี่ทำท่าล้มครับ ก็เอาไหมครับสู้กันไหมครับยังนำสองศูนย์อยู่ไม่มีปัญหา แหลนครับเปเป้เบียด ไว้ครับกองหน้าของดอร์ทมุน
There will be an extra two minutes of added time.
ด์ครับกรรมการ ทดเวลาสองนาทีประกาศแล้ว เอ็มบัปเป้จ่ายบอลให้นาเลยครับให้ลูนี่กาแลนให้เตเวสเตเวสกับท่านอีหลีครับเตเวสจ่ายขึ้นให้ลูนี่โอ้โหบังใจบอลครับใส่ข้องวะยิงครับโดนต้นเสาอีกลูนี่โอ้โหครับผม ลูนี่เตะตำเสาครับโอ้ยแต่มันขี่ไรโอ้พลาดได้จังไดครับเว้ยลูนี่ครับผมเล่นกองหน้าครับผมน่าจะเปลี่ยนดอกนะตัวนี้บอกขอทาลูนี่นี่ สุดยอดครับเอาไปเจอข้างหลังกันไหมครับผมให้ลูนี่แก้ตัวนะครับให้ลูนี่ยิงมาได้เปลี่ยนโตครับ ถ้าเปลี่ยนมาได้ก็ขายทีมครับ เปเป้ครับ โซเคมเบล ให้เตเวส เตเวสหลอกอยู่เตเวสออกมา ให้มิซาโลครับมิซาโลหลอกนิดนึงจ่ายคืนให้เตเวสเตเวสหลอกอยู่ครับเตเวสให้ซีดานซีดานจอมเก่า หมุนบอลเรื่อยๆปล่อยบอลให้ลูนี่ครับลูนี่เข้าไส้เข้าไส้เล่นได้บ่ลูนี่ถึกเบียดหลายแห้งถึกหุ่มสามหุ่มสี่ครับไปบ่เป็นลูนี่โอ้ยตายครับเปเป้วางใด โซกันเบลแลนเวียร่าก็ตามเวียร่า ซะบอท่านอีกโซกันเบลว่าจังใดกับ กรรมการว่าบ่ให้ฟ้าให้เล่นต่อครับ จ่ายมาบ่พันโตออกไปครับโซคัมเบลสุดยอดครับ ตัวใหญ่ล่างดำปืดครับ เป็นเล่นบอลได้ดีครับโซคัมเบล ปีเตอร์เช็คเตะออกมาให้เวียร่าครับ เวียร่าขึ้นให้เปเป้เปเป้ให้โซคัมเบล โซคัมเบลกองหลังร่างบึกครับตัวใหญ่เล่นดีครับตัวนี้หนาครับ เตเวสให้ซีดานซีดานจ่ายขึ้นให้เตเวสเตเวสกระชากออกขวา ขึ้นซ้ายมาจ่ายให้ลูนี่ครับลูนี่ดึงกลับขึ้นให้ไอซีดานซีดานจอมเก่าปล่อยบอลออกโอ้ยให้เตเวสบ่ทันครับ เตเวสแล้วบ่ทันสไลด์ไว้โอ้ยเปเป้ขึ้นแน่นอนครับเอาย่องแน่บ่ได้ครับเปเป้โอ้ เตเวสว่าจังใด เตเวสหมุนหามูอยู่ใจจนได้ให้ลูนี่ลูนี่ออกเอ็มบัปเป้ยิงเสร็จแล้วครับโอ้ยประตูจับได้ซ้ำอุตส่าห์บุกขึ้นมาได้นะครับเอ็มบัปเป้ว่ายิงเงาแล้วครับตอนนี้ว่าจังใดครับดอร์ทมุนด์หลุดมาแล้วครับ รอบสุดตัวออกมาแล้วยิงเรียบร้อยครับผมนี่นี่ครับเทคนิคครับผม เทรีอองลี่นะครับผม ยิงให้ดอร์ทมุนด์เข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับตามมาติดๆครับดอร์ทมุนด์แก้เกมได้ดีนะครับผม เชลซีเดิน ตามมาติดๆแล้วครับเอาไหมครับมิสโลบอกว่าเอาไหม แต่เวทจ่ายบอลให้ลูนี่ลูนี่หลอกอยู่ครับหาเข่าซ้าย จ่ายออกมาให้ลุดกุลิกลุดกุลิกเหลียวหามูอยู่มูไปทางไหนลุดกุลิกถอยหน้าถอยหลังมีการสุกกันอีก ลุดกุลิกขึ้นให้ซีดานซีดานมองเห็นบักเวียล่า เวียล่าออกให้เมสซี่เมสซี่หลอกออกไปทางซ้ายดักเข้ามาบักแห้ง ท่านว่ากุยเมสซี่ถือสุก ล้มครับผมเมสซี่เจ็บดูหน่อยนึงลุกขึ้นมาแล้วดากมอนลิงคิง เวลูนี่ก็ไล่น้ำมากว่าจังไดเวลูนี่บอกว่าสิซอยว่าสั่นแน่โอ้เวลูนี่จมครับ บ่ได้เฮ็ดหยังเวลูนี่ว่าหน่อยเดียวนึงครับล้มครับผมสะอนิสัยใช่ไหม ว่าจังไดต่อไปครับเอ็มบัปเป้เอ้ยเปเป้ครับผมกวางหลังของ เชลซีครับผม ซีดานตามไปจอมเก๋าบุญนี่ครับซีดานจอมเก๋าเบิ้งเอาครับเล่นดีครับต้นซีดาน นักเตะรุ่นเก๋ากึกครับเท่ายังเล่นได้ครับ มิสโลเล่นหิมซ้ายว่า เห็นหิมซ้ายมาดึงหน้าดึงหลังคืนให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้โซเคมเบลโซเคมเบลออกให้เวียล่าสองประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้ สกอร์ ชงให้ซีดานซีดานมวยเข่าครับมวยเข่าลากไปแล้วมวยเข่า หลอกนิดนึงซีดานออกให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้หักเข้าซ้ายหักเข้าขวาเอ็มบัปเป้ยิงทันทีครับผมเรียบร้อยครับผมโอ้โห คักเอลีครับบอลนี่จักลูกผู้ใดแลนดากม่อนลิงคิงครับเล่นบอลดีแห้งเอ็มบัปเป้นี่ครับผม โอ้ เบิ้งมันหลอกครับหลอกซ้ายหลอกขวาได้จังหวะยิงเลยนี่ครับฝีมือของเอ็มบัปเป้สุดยอดนักเตะนะครับผม เก่งหมอนี่ครับผม ตั้งแต่น้อยๆไปเลี้ยงควายอยู่ครับ มาเก่งตอนมันใหญ่เนี่ยครับผมช่วงช่วงมาเรียนหนังสือนะครับเอ็มบัปเป้เก่งแต่ก่อนก็เลี้ยงควายน้อยอยู่ครับ รู้จักกันอยู่ครับผม มิสโลว่าจังไดครับให้เล่นต่อกรรมการว่าบ่เป็นหยังมันซ้ำอ้อยครับ การก็เลยบ่ให้เตเวทจ่ายบอลออกมาให้ลูนี่ครับ ลูนี่เลียนยาวเอ็มบัปเป้เด็กน้อยเลี้ยงควายครับแน่บ่ทันครับ ว่าจังไดว่างยาวมาบ่ผ่านโซเคเบลครับดำปื้อครับหมอนี่ ตากแดดครับเป็นฝรั่งตากแดด มิสโลจ่ายบอลยาวเวนลูนี่ครับ บักเวนจ่ายออกมาเมสซี่เมสซี่เดินกระแทกครับผมโอ้ยเกือบไปครับอ้าว ว่าจังไดเวลาก็สกัดไว้บ่อยู่
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
เปเป้และนำ กรรมการบอกว่าทด เวลาเด้อสู่เครื่อง หลังสองนาทีว่าซั่น ว่าจังไดครับดอร์ทมุนด์เตะเข้ามาปีเตอร์เช็ครับเอาซื่อๆโอ้ยถ้าแม่นง่ายครับผม ปีเตอร์เช็คบอกว่าโอ้ยกากว่าซั่นครับ ปีเตอร์เช็คโยนออกไปหมดเวลาพอดีครับผมเครื่องหลังครับผม โอ้ยบางคลิปจบแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องให้นำนะครับผมมื้อนี้ไอวิทย์ YouTube นะครับผมทั้งเล่นทั้งบรรยายนะครับผมจังใดก็ดีหรือบ่ดีก็ติชมมานะครับผม เพราะว่าเป็นการพากย์บรรยายแบบสนุกสนานบ่เน้นชนะนะครับผม เน้นความมันเฮฮานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผม ไอวิทย์ YouTube ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ